สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมอาทิตย์พรหมกูลในรายการสัมมะปิครับ เป็นรายการใหม่ทาง Home Cable TV ช่องหนึ่งครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไปรษณีย์จังหวัดอุดรธานีครับ คุณผู้ชมหลายท่านนะครับ อาจจะสงสัยว่าผมมาทำอะไรที่นี่ ผมไม่ได้มาส่งของ ไม่ได้มารับพัสดุที่ไปรษณีย์แต่อย่างใดครับ วันนี้ผมมาสั่งอาหารหรือว่ามาสั่งของกิน เพื่อนำกลับไปใช้ในงานเลี้ยงในสัปดาห์หน้าของผมเองครับ คุณผู้ชมหลายท่านทำไมผมถึงไม่สั่งอาหารตามร้านอาหารทั่วไปใช่ไหมครับ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมดูรายการนี้จนจบ ผมมีคำตอบให้อย่างแน่นอนครับ ตามมาเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้องทำงานของหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดอุดรธานีครับ พี่ประภาสพันชูเพชรครับ วันนี้ผมจะมาสอบถามพี่ประภาสเกี่ยวกับเรื่องของการบริการ ในส่วนต่างๆของไปรษณีย์อุดรธานี พี่ประภาสครับ คือผมเนี่ยนะครับจะจัดงานเลี้ยง ที่บ้านในสัปดาห์หน้าครับพี่ แต่คราวนี้ผมมีปัญหาตรงที่ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยผมอยากได้อาหารที่ มีชื่อเสียงของแต่ละจังหวัดมาอยู่ในงานเลี้ยงผมเนี่ย ผมได้ข่าวว่าที่นี่น่ะสามารถทำให้ผมได้ พี่อธิบายให้ผมฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ครับอย่างนี้นะครับคือของไปรษณีย์เราเนี่ย
ครับ
มีการบริการอร่อยทั่วไทยสั่งได้ที่ไปรษณีย์นะครับ
ครับ
เป็นบริการที่เริ่มมาตั้งแต่ครบรอบ 125 ปีของไปรษณีย์ไทยนะฮะ
ครับ
อันนี้การที่สินค้าอร่อยทั่วไทยที่มาอยู่กับไปรษณีย์เนี่ยทั่วทุกทั้งประเทศเลยทุกจังหวัดนะจะเข้ามาเป็นโครงการที่เข้ามาโดยสินค้าดังๆที่มีชื่อเสียงนะครับอย่างเช่นของเราในอุดรนี่ก็จะมีวีทีแหนมเนืองกับขาหมูเยอรมันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในพื้นที่ของเราเพราะงั้นถ้าเราอยากทานอาหารอร่อยๆที่ขึ้นชื่อในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะสั่งกับไปรษณีย์ได้ทันทีเลยครับในการสั่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะทาง call center หรือหน้าเคาน์เตอร์ไปรษณีย์เราได้ ทั่วประเทศนะครับ
ครับก็แสดงว่าอาหารที่ขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดของแต่ละภาคเนี่ย คือทางไปรษณีย์จะรวบรวมมาไว้ที่จุดเดียวแล้วก็สามารถสั่งที่ call center ก็ได้สั่งที่ไปรษณีย์เองก็ได้จะมีเมนูให้
ครับ ใช่
แล้วก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ใช่ไหมครับพี่
ยังไงก็ได้ครับใช่ฮะนะ
ทีนี้ผมถามคำถามหนึ่งว่าอาหารที่สั่งเนี่ยนะครับพี่มีหลากหลายประเภทอย่างอาหารทะเลอย่างอาหารสดอย่างเงี้ยฮะคุณภาพจะเป็นยังไงบ้าง
เรื่องคุณภาพเนี่ยรับรองสดแน่นอนครับเพราะเรามีบริการที่เรามีเครือข่ายของไปรษณีย์ที่มีรถวิ่งอยู่ทั่วประเทศนะฮะและยังตอนนี้เรามีพันธมิตรในการที่เรามีการขนส่งทาง
ครับ
นกแอร์และแอร์เอเชียร่วมมาด้วยนะครับ
โอ้โห เรียกได้ว่ารับรองคุณภาพอย่างแน่นอนสั่งแล้วจะต้อง
ได้เลยครับ
จ่ายเงินยังไงบ้างครับพี่
อย่างนั้นจะคงจะต้องไปดูที่เคาน์เตอร์เลยครับระบบการสั่งจ่าย
ตอนนี้หิวข้าวแล้วมีข้าวกล่องส่งไหมพี่
<laughs> มี
<laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างฮะไปดูวิธีการสั่งแล้วก็ดูซิว่าจะต้องจ่ายเงินกันยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวตามมาผมกับพี่ประภาสครับ พี่ประภาสครับห้องนี้ห้องอะไรครับพี่
ตรงนี้เป็นแผนกของลูกค้าธุรกิจนะครับ
ครับ
เป็นบริการลูกค้ารายใหญ่นะแล้วก็รวมทั้งการสั่งอร่อยทั่วไทยทางไปรษณีย์ฮะ
ก็คือเวลาสั่งอาหารต้องมาสั่งในห้องนี้อย่างเดียว
โดยแยก ครับมาตรงนี้ ฮะ
ครับ
ถ้ามาทางเคาน์เตอร์บริการตรงนั้นคนจะค่อนข้างแน่นเราจะมีการให้บริการพิเศษตรงนี้โดยเฉพาะกับลูกค้า
ครับ
โดยเฉพาะเลยครับ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ผมแอบสังเกตเห็นเมนูอาหารครับเดี๋ยวไปดูเมนูอาหารกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเป็ดย่างก็มีขายครับคุณผู้ชมครับขาหมูเยอรมันไส้กรอกเยอรมันก็มีนะครับ
ไก่ย่างเขาสวนกวางก็มีนะครับ
อ๋อเหรอฮะโอ้โห สมมุติว่า ผมสั่งอาหารในภาคอีสานเนี่ยผมจะกินอาหารที่จังหวัด สารคาม
ครับ
มาส่งที่อุดรเนี่ยกี่วันถึงครับ
ก็ 2 วันนะ
2 วันถึง
มันจะมีเมนูมาตรฐานอยู่นะครับ
ครับ แล้วถ้าคนอยู่เชียงใหม่สั่งอาหารที่อุดรนี่ก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับได้
ก็ดูตามวันที่เราสั่งใช่ไหมฮะ
ครับมีกำหนดเวลาอยู่ครับรายละเอียดก็จะอยู่กับพนักงานเราเลยได้เลยครับมาดูได้ว่าของเงินสั่งได้ตอนนี้จะถึงเมื่อไหร่ยังไงได้ทันที
ครับ ครับ ครับ
ครับรายละเอียด
แล้ววิธีการสั่งล่ะครับชำระเงินอะไรยังไงครับพี่
ครับ อย่างเงี้ย นั้นเราก็จองในใบจองนะครับใบจองเนี่ยนะครับเสร็จแล้วพนักงานเราก็จะคีย์เข้าไปในเครื่องให้เลยครับแล้วก็บอกใบเสร็จมาให้พร้อมสำหรับในใบสั่งจอง
ครับ ครับ ก็คือพนักงานไปรษณีย์ได้ออเดอร์ปุ๊บขี่ไปที่ร้านปุ๊บ
ครับตัวนี้ไปส่งร้าน
ไปส่งที่ร้านปุ๊บร้านก็จะทราบว่า
แล้วก็ร้านจะ จัดของตามออเดอร์ครับ
ครับ
ส่งให้เรา
อ๋อก็ไม่ยากเลยสะดวกมาก
ครับไม่ยากเลยครับผู้ลูกค้านี่มาสั่งจองจ่ายเงินเดินกลับบ้านได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องกังวลว่า เป็นเพราะว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ยังไงจะทางเราจัดการให้พร้อม
คือทางนี้เตรียมเจ้าหน้าที่ไว้พร้อมเรียบร้อยบริการอย่างเต็มที่แน่นอน
ครับ ครับ
ครับแล้วทีนี้วิธีการสั่งครับการชำระเงินก็คือชำระที่นี่ได้เลย
ครับ
แล้ววิธีโทรสั่งที่ call center ล่ะฮะ
ตัว call center เนี่ยมันอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับเขาจะจัดการโดยใช้ผ่านบัตร
ครับ เขาก็จะมีเมนูแบบนี้เหมือนกันแต่ละของ
ใช่ฮะก็มีก็ดู
อาหารของแต่ละภาคก็จะมีเมนู
ครับ แล้วก็ใช้ผ่านบัตรเครดิตนะครับ
ใช้ผ่านบัตรเครดิตเอานะครับราคาล่ะฮะเราจะบวกเพิ่มอะไรยังไงบ้างครับในการส่ง
อ๋อในราคาตรงนี้ส่วนใหญ่ราคาตรงนี้เป็นราคาที่เขากำหนดจากร้านค้านะครับ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเรามาบวกค่าการขนส่งให้การบริการให้ครับ
ก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่แพงครับ
ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะไปกินอาหารที่เชียงใหม่ไปทานไส้อั่วที่เชียงใหม่เนี่ยต้องขับรถไปตั้ง 600-700 กิโล
ใช่ครับใช่
ค่าน้ำมันบวกไปอีก 3,000
<laughs> นอน
<laughs> อันนี้ก็
นี่นอนรอดูทีวีอยู่บ้านก็สบายฮะแถมได้ทานกับครอบครัวสบายใจเลยฮะเพื่อนฝูงได้
นอนรอที่บ้านได้เลย ครับ โอเค ครับเอาละครับพี่เดี๋ยว ผมคงขออนุญาตไปสั่งไส้อั่วจากเชียงใหม่ก่อน
ได้เลยครับ
เดี๋ยวให้พี่พาทีมงานไปดูอย่างอื่นก่อนนะพี่นะผมขออนุญาตสั่งที่นี่แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอสั่งไส้อั่วครับคุณผู้ชมครับ
จุดเด่นของการบริการอร่อยทั่วไทยสั่งได้ที่ไปรษณีย์สามารถที่จะสั่งซื้ออาหารหลากหลายเมนูจากร้านค้าที่มีชื่อเสียงทั่วประเทศส่งตรงถึงบ้านสะดวกง่ายดายด้วยช่องทางการสั่งซื้อและการชำระที่มีให้เลือกหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นที่ทำการไปรษณีย์ทางเว็บไซต์ call center 1545 หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 982 8222 งานนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะทานอะไรขึ้นชื่อของจังหวัดไหนสามารถสั่งได้ทันทีโดยไม่ต้องขับรถไปกินไส้อั่วถึงเชียงใหม่เหมือนอย่างที่โทนี่บอกดอกครับท่านผู้ชม เอาละครับกลับไปดูซิว่าพิธีกรของเราได้ของกินอะไรบ้างที่จะจัดเลี้ยงให้ทีมงานของเราครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการสั่งไส้อั่วจากเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมคงต้องกลับไปรอที่บ้านอีก2วันได้ทานอย่างแน่นอนครับวันนี้นะครับพี่ประภาสผมต้องขอลาไปเตรียมตัวกินไส้อั่วที่บ้านแล้วนะครับ
โอ้ยก่อนจะไปฮะเดี๋ยวเรามีบริการใหม่ๆอยากจะให้รู้จักเรื่องการที่เราเดินทางหรือว่าการอยากจะขนย้ายบ้านนะฮะ
ครับ
ขนย้ายสิ่งของเราไม่ต้องหอบหิ้วไปให้ไปรษณีย์จัดการให้เลยฮะ
มีบริการย้ายบ้านด้วยเหรอพี่
ครับฮะมีฮะเราจะให้เดี๋ยวจะพาให้ชมดูว่าเราอยากจะส่งมอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งนะครับตู้กับข้าวหรือเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ โอ้โห
หรือจะให้ย้ายขนบ้านที่ลงที่นอนยังได้นะครับ
มีเหรอพี่
ครับฮะ
มีด้วยเหรอไปรษณีย์
ครับเดี๋ยว
โอ้คุณผู้ชมครับน่าสนใจมากครับมีบริการย้ายบ้านส่งมอเตอร์ไซค์ส่งตู้เย็นส่งทีวีโอ้น่าสนใจอย่างนี้ไม่ไปดูไม่ได้แล้วครับตามผมกับพี่พาดมาเลยครับ
จะเชิญไปดูครับ ครับอันนี้มันจะดูบริการของโลจิสติกโพสนะครับ
ครับ
ก็เป็นของลูกค้าที่ส่งสิ่งของที่ของที่ใช้แล้วที่จะต้องส่งกลับบ้านอย่างนักศึกษาเรียนจบแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อยากจะส่งของมาโดยไม่ต้องถือมาเลย
ครับ
นะครับก็มีเยอะแยะฮะอย่างส่ง กรง
นี่น่าจะเป็นทีวี
อันนี้กรงนกครับกรงนกหัวจุกนะครับนี่ทีวีฮะ
อ๋อกรงนกนะฮะครับ อ๋อทีวีนี่คือทีวี
ทีวีที่ใช้อาจจะเป็นนั่นมาส่งมาครับ
ทีวีนี่ถ้าเราจะส่งกลับไปที่บ้านโดยที่นักศึกษานะไม่มีรถขนเนี่ย
ครับ
คิดราคายังไงฮะคิดเป็นขนาด
อ๋อเป็นขนาดนะเป็นสำเร็จรูปพวกนี้จะมีขนาด32นิ้ว42นิ้ว 50นิ้วอะไรเงี้ยมีราคาที่บอกเลย
ครับ คือเรทตายตัวเลย
ตายตัวเลยครับ
ครับ
ไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงถูกกว่าให้ขนส่งเองที่ไม่ต้องมาหอบหิ้วกลัวที่จะต้องมาเกิดชำรุดแตกหักเสียหายได้ครับโลจิสติก
ครับ ผมเห็น มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งจอดอยู่ตรงนี้
ครับ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นคุณผู้ชมที่ส่งมาใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้ลูกค้าส่งมากลับบ้านครับ
ครับ
ก็ส่งมาอย่างเราจะส่งของอุดรไปกรุงเทพอย่างเงี้ยนะฮะค่าบริการ มันก็เป็นขนาดของ CC รถด้วยนะครับ
ครับ
ทางรถ CC ขนาด 125 CC เนี่ยค่าฝากส่งอยู่ที่ 1,500 เศษๆเองฮะ
ครับ
1,530 บาทนะฮะ
ก็ถือว่าไม่แพงนะพี่เนาะถ้าเกิดว่าจะไปส่งจากอุดรไปเชียงใหม่ไปพิษณุโลกไปทางเหนือไปทางใต้นี่ก็ส่งในราคาเดียว
ครับ ครับ ได้เลยครับได้ราคา
125 ซีซีนี่ก็คือ 1,500 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ
ครับแต่เพียงว่าเราอาจจะดูว่าจังหวัดนี้อยู่ในโซนไหนหรือเปล่าเพราะเรามี
ครับ
rate ตามโซนด้วยนะครับ
ครับ
ราคาก็จะแตกต่างกันเล็กๆน้อย จากระยะทางเท่านั้นครับฮะ
ครับ ครับ
เพราะงั้นถ้าอยากได้รายละเอียดในเรื่องค่าอัตราค่าบริการอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ขอให้มาสอบถามที่ไปรษณีย์นะครับ
สอบถามได้ที่ไหน ครับ
หรือจะโทรศัพท์มาที่ 042 222 304 นะฮะหรือเบอร์ตรงของเบอร์หัวหน้าเองเลยก็มาที่
ครับ
086 227 1143 นะครับนะมาได้ยินดีครับยินดี
ครับ
รับใช้ทุก
ถามนิดนึงพี่
ครับ
ถ้าส่งภรรยาไปเนี่ยได้ไหมครับ
<laughs> โอ้คงต้องใช้บริการ อีกครั้งนะเดี๋ยวกำลังจะเปิดบริการเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ
อันนี้ อ๋อนี่มอไซค์อีกคันหนึ่งที่จะส่งไปใช่ไหมฮะ
อันนี้จะส่งออกไปนะครับ
อันนี้ส่งออกไปอันนี้ส่งจากอุดรไปที่ไหน
ครับ กรุงเท
ไปที่กรุงเทพนะครับอ๋อมีบริการแพ็คอย่างดีเลยนะครับคุณผู้ชมครับรับรองว่า
พนะฮะ
รถของท่านนั้นจะไม่กระทบกระเทือนอย่างแน่นอนนะครับที่นี่ดูแลดีจริงๆและอีกจุดหนึ่งอย่างที่
ครับ
เราคุยกันเมื่อสักครู่ครับพี่การบริการเคลื่อนที่ของไปรษณีย์ก็คือออกไปบริการข้างนอกนะครับพี่
ครับ ตอนนี้เรามีบริการที่ เปิดบริการใหม่นะฮะเป็นคล้ายๆรถยนต์ mobile นะครับเป็น
ครับ
mobile post ออกไปรับฝาก
ครับ
นะครับเรามีการเปิดมาตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาแล้วนะครับ
ครับ
เราให้บริการอยู่ 2 จุดช่วงนี้นะครับคือช่วงเช้าเนี่ยเราเปิดที่ 4 แยกสามพร้าว
ครับ
เป็นบริการตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงนะฮะให้บริการตั้งแต่รับฝากบริการไปรษณีย์ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจดหมายพัสดุ
ครับ ครับ ครับ
EMS นะทั้งในต่างประเทศนะครับแล้วก็การชำระ PS Post
ครับ
คือชำระพวกใบแจ้งหนี้ต่างๆนะฮะแล้วก็การรับฝากค่านัดส่งเงินได้เลยครับ
ครับ ก็คือถ้าคุณผู้ชมเห็นรถตู้ของไปรษณีย์จอดอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับในอุดรธานีเนี่ยสามารถเข้าไปใช้บริการได้เสียค่าน้ำค่าไฟ
ครับ อ่า
ส่งไปรษณีย์ส่ง EMS ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
ครับได้เลยครับได้หมดเลยฮะ
แล้วการส่งข้อมูลล่ะครับ
อ๋อตัวส่งข้อมูลของตัวนี้เราออนไลน์เลยนะครับออนไลน์โดยตรงเข้าไปในศูนย์เลย
อืม
นะฮะแล้วก็ฝากอีกนิดนึงว่าเรา มีจุดบริการอยู่2ที่นะครับนะฮะคือที่ สี่แยกสามพร้าวช่วงเช้านะครับส่วนช่วงบ่ายที่ตลาดโพสีนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ที่สี่แยกสามพร้าวเฉพาะวันเสาร์ครับวันอาทิตย์หยุดนะครับแล้วก็ส่วนในตัวไปรษณีย์จังหวัดเนี่ยเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ 8 โมงถึง5
ครับ ครับ
โมงเย็นทุกวันครับไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดราชการเลย
ครับไม่มีครับเราบริการ
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
โอ้โหสุดยอด
ให้เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าเลยครับ
ครับ
ถึง5 โมงเย็นนะฮะให้มาใช้บริการได้เลยครับ
ครับ
มีการอะไรที่ให้ผมรับใช้ยินดีเลยนะครับ
ครับ
อ๋อ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ไอ้เจ้ารถหรือรถโมบายที่ให้บริการรับฝากส่งไปรษณีย์เคลื่อนที่ หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพิ่งจะเปิดให้บริการมาไม่นานครับ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2555 ที่ผ่านมานี่เอง เห็นสีรถก็รู้ทันทีเลยนะครับว่าเป็นรถไปรษณีย์ก็สีเขาออกจะเด่นขนาดนั้น สวยงามเป็นหน้าเป็นตาของไปรษณีย์อุดรไปเลย เอาละไม่ต้องเสียเวลาตามตากล้องของเราไปเลยครับ
ครับผม
ที่นี่มีคนมาใช้บริการไหมครับพี่
ก็มันลักษณะมันกำลังเพิ่งเปิดใหม่ครับเมื่อวันที่16พฤษภานี่เองครับผมก็ยัง ผู้ใช้บริการส่วนมากก็ยังไม่ค่อยทราบ
ครับ
ไม่ค่อยรู้ว่าเราเปิดทำการครับก็มีมาเรื่อยๆครับตอนนี้
เหมือนกันไหมครับพี่สองช่องที่ให้ใช้บริการเนี่ย
อ๋อ อันนี้มีที่เป็นคอมมีเครื่องเดียวครับ เราใช้เราเตอร์ตัวนี้ครับ connect จากซิมครับ จะ มีสองเครือข่าย ถ้าเครือข่ายไหนล่มก็จะสลับโดยอัตโนมัติ ยังไม่เปิดบริการจ่ายเงินครับ
จ่ายเงิน
แต่คือเรารับฝากได้ทุกบริการ แล้วก็เราจะไม่รับฝาก พัสดุเก็บเงินปลายทาง อันนี้จะค่าธรรมเนียมจะ10 บาท 10 บาท ครับ แล้วก็แล้วแต่หน่วยงาน ถ้าอย่างเป็นบัตรเครดิตบางธนาคารก็จะ15 บาท
ครับสำหรับเวลาที่ ที่ทำการรถโมบายของเรานะครับที่ให้บริการนะครับผมจะเปิดให้บริการที่2จุดนะครับผม จุดแรกนี้ที่ สี่แยกสามพร้าวนะครับผมตรงตลาดเวลาก็จาก3 โมงเช้านะครับถึงเที่ยงนะครับผมวันทำการก็วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับสำหรับตลาดโพสีนะครับจะให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับผม 13 นาฬิกานะครับถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับ4 โมงเย็นครับเป็นประจำทุกวันนะครับผมที่ตลาดโพสีครับผม ไงก็ฝากผู้ใช้บริการนะครับผมมาใช้บริการได้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือการบริการในส่วนต่างๆของไปรษณีย์จังหวัดอุดรธานีนะครับและก็โปสเตอร์อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไปรษณีย์ไทยได้จัดขึ้นครับ วันนี้นะครับพี่ประภาสครับไปรษณีย์ไทยได้จัดกิจกรรมอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
ครับช่วงนี้เป็นการแข่ง ฟุตบอลนะกีฬาฟุตบอล ของยุโรปนะครับ
ครับ
ซึ่ง เริ่มการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนาถึงวันที่ 1 กรกฎาคมเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะงั้นทางไทยรัฐร่วมกับไปรษณีย์ไทยจำกัดของเราเนี่ยร่วมทายผลฟุตบอลผ่านไปรษณีย์บัตรนะครับซึ่งของจังหวัดอุดรเราเนี่ยได้รับเป้ามาสำหรับไปรษณีย์บัตรเนี่ยเพียง
ครับ
750,000 ฉบับเท่านั้นนะครับกลัวพี่น้องจะไม่ได้ร่วมสนุกสนานกันก็เลยแจ้งว่าให้รีบรีบมาสั่งจองได้เลยนะครับวันที่1เนี่ยเงินสด10
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ล้านบาทเงินสดเลยนะครับนะ
10ล้านบาทครับเงินสด10ล้านบาท
ล้านเลยนะครับแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกรวมแล้ว30
ครับ
ล้านบาทนะครับซึ่งไทยรัฐก็เป็นยักษ์ใหญ่จัดให้เรานะครับมีไปรษณีย์บัตรออกมาเนี่ยราคาเท่าเดิมนะครับ2
ครับ ครับ
บาทกับ2 บาทเนี่ยนะฮะแล้วก็ชิงรางวัลได้ถึง10 ล้านเนี่ยนะครับ
ครับคุ้มแน่นอนพี่
คุ้มแน่นอนครับ
ครับ
แล้วเรามีแบบสำหรับพออยากสะสมไปรษณีย์บัตรกับพวกนักสะสมเนี่ยครับ
ครับ
เราทำไปรษณีย์บัตรที่เป็นรูปแบบหลากหลายเป็นรูปธงของประจำชาติรูปฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับออกมาอีก16
ครับ
แบบนะเพื่อเป็นการสะสมในตัวไปด้วยเลยครับ
ครับ ครับ ก็หมดเขตทายผลฟุตบอลวันไหนครับพี่ครับ
หมดเขตวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ
ครับ
30 มิถุนายนเพราะงั้นรีบมาสั่งจองนะครับแล้วเรามีการบริการ พิมพ์จ่าหน้าให้นะครับ
โอ้โห
พิมพ์ให้เลยนะครับเราจะพิมพ์ให้นะครับแล้วก็มีกิจกรรม
โอ้โหเยี่ยมเลยฮะ
อื่นๆร่วมมาด้วยฮะอาจจะมีการหารางวัลมาเฉพาะในจังหวัดเรา
ครับ ครับ
ร่วมสนุกกันไปด้วยนะครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับมีเพียงแค่ 750,000 ฉบับเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ1ฉบับ2บาทรุ่นเงิน10 ล้านบาทโอ้โหนี่อันนี้ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนนะครับ
10 ล้านครับ แน่นอนครับ
เอาละครับและทั้งหมดก็คือการบริการในส่วนต่างๆของไปรษณีย์ไทยไปรษณีย์จังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ประภาสพันชูเพชรครับหัวหน้าไปรษณีย์จังหวัดอุดรธานีขอบคุณมากครับพี่ครับ
มากครับยินดีครับ
คุณผู้ชมครับและช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับในช่วงของสัมมาอาชีพครับ ผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดเทศบาล 2 ในเขตเทศบาลเมืองอุดรธานีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงของสัมมาอาชีพครับ วันนี้ผมมาตามหาอีกอาชีพหนึ่ง ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองอุดรธานีมาช้านานครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้อาชีพนี้ ค่อนข้างที่จะเลือนหายลงทีละเล็กทีละน้อยครับ นี่ไงครับอีกอาชีพหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนั่นก็คืออาชีพสำล้อถีบหรือว่าสำล้อปั่น วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมา พูดคุยกับเจ้าของอาชีพนี้ครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
ชื่อนายทองผ่าน
คุณพ่อทองผ่านคุณพ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
67
67 ปี คุณพ่อเป็นคนอุดรหรือเปล่าครับ
ไม่
เป็นคนที่ไหนครับคุณพ่อ
อำเภอชุมแพ
เป็นคนชุมแพจังหวัดขอนแก่น
ครับ
คุณพ่อเริ่มปั่นสามล้อหรือว่าถีบสามล้อมาตั้งแต่อายุที่จำได้อายุเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
40อะไรนี้ในเรา50 กว่า
50 กว่าปี จนถึงปัจจุบันนี้ถีบมากี่ปีแล้วครับ
5 ปี
15 ปีแล้ว
ครับ
รายได้เป็นไงบ้างครับคุณพ่อครับ
รายได้ก็ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ไม่เหมือนแต่ก่อน
ไม่เหมือนแต่ก่อน
เดี๋ยวนี้ คนไม่นิยมขี่สามล้อ
ครับ เพราะว่าอะไรครับคุณพ่อครับเหมือน
มันรวดเร็วเราก็มีบางคนก็ชอบขี่เหมือนกัน
ตอนที่คุณพ่อเช่าสามล้อครั้งแรกนะครับ ในการปั่นสามล้อนี่คุณพ่อเช่าในราคาเท่าไหร่ครับคุณพ่อครับ
30 บาท
30 บาท30 บาท ตอนนี้ก็ราคาเดิม
ก็ราคาเดิม
30 บาทใช่ไหมคุณพ่อครับ รายได้แต่ละวันเนี่ยนะคุณพ่อครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเนี่ย ประมาณวันละ
100 กว่าบาท
อ่ะให้คุณพ่อเล่าเดี๋ยวเอางี้แล้วกันคุณพ่อ
ทุกวัน
ผมเนี่ยมีความสนใจในการ ถีบสามล้อมาก แล้วก็มีความสนใจว่าอาชีพเนี้ยมีความน่าสนใจขนาดไหน เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะปั่นให้คุณพ่อ และคุณพ่อ นั่งแล้วก็เราคุยกันไปด้วยนะคุณพ่อครับ โอเคนะครับไปเลยครับคุณพ่อครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าย้อนไปในอดีต อาชีพคนปั่นสามล้อถีบ หรือสารถีสามล้อ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่มีความผูกพันต่อวิถีชีวิตของคนในเมือง ที่เดินทางไปไหนมาไหนในระยะใกล้ ก็มักจะใช้บริการสามล้อถีบ ตอนใกล้รุ่งเช้า เราก็จะเห็นภาพของอาซิม อาม่า นั่งสามล้อถีบไปจับจ่ายซื้อข้าวซื้อของพรุงพลัง บรรทุกใส่สามล้อถีบมาที่บ้านหรือที่ร้าน พอสายมาอีกนิด ก็จะมีเด็กนักเรียนตัวเล็กๆ นั่งสามล้อถีบไปโรงเรียนเป็นประจำทุกเช้า ทั้งขาไปและขากลับในตอนเย็น นอกจากนี้ในแต่ละวันยังมีผู้โดยสารใช้บริการสามล้อถีบไปทำธุระต่างๆ และที่จะขาดเสียไม่ได้ก็คือบรรดาพ่อค้าแม่ขายที่นิยมใช้บริการสามล้อถีบเพื่อที่จะรับส่งของไปขายที่บ้านหรือตลาดสดตอนเช้าๆ ผู้ประกอบอาชีพสามล้อถีบหรือสามล้อปั่นในปัจจุบันนี้นะครับ นับวันยิ่งแต่จะเลิกประกอบอาชีพนี้เพิ่มขึ้น เนื่องจากสามล้อปั่นเริ่มไม่เป็นที่นิยมของคนทั่วไป เพราะว่าในปัจจุบันนี้มีรถรับจ้างหลายประเภท ทั้งจักรยานยนต์รับจ้าง สามล้อเครื่อง รวมถึงรถรับจ้างต่างๆ ที่สะดวกสบายต่อการใช้บริการของประชาชน เนื่องจากสะดวกสบายรวดเร็วครับ
ค่ะบ่ค่อยมีน้อยลงแล้วค่ะน้อยอีหลี อ๋ออนุรักษ์จ้ะอนุรักษ์ ก็คือมันจังได๋ล่ะมีความจำเป็นมากเลยสำหรับแม่ค้าหรือว่าคนสัญจรไปมาใกล้ๆจังซี้ เวลาฝนตกฝนลงใกล้ๆแล้วก็ขึ้นสามล้อถีบเพิ่นก็พาไปจังซี้นะความบริการมันก็ถูกลงจังซี้นะมันบ่แพงจังซี้นะ สำหรับเศรษฐกิจบ้านเฮาหาเงินก็ยากกันบ่ล่ะเฮาขี่สามล้อถีบไปไปนี่ใกล้ๆ10 บาท20 บาทสิก็ได้สามล้อเครื่องมันก็ต้อง40 50แม่นบ่ล่ะ สินะสำหรับสามล้อถีบคือจำเป็นมากเลย
ถ้าของน้อยจั่งซี้ก็ใช้สามล้อถีบ
แพงบ่แม่ค่าบริการ
ก็บ่แพงค่ะ สามล้อถีบเที่ยละ10 บาท20 บาท จ้ะคันของบ่หลายจั่งซี้ก็ขี่รถสามล้อถีบไปขึ้นสายเก้าใกล้ๆจั่งซี้ขี่อยู่
บ่ค่อยมีแล้วบ่ครับ
จ้ะทุกมื้อนี้มันหั้งน้อยลงกว่าเก่าแล้วล่ะเพิ่นใช้สามล้อเคียงหลายเนาะอยู่นี่เนาะ ก็มีไว้ก็ดีเดะล่ะสามล้อถีบบางเที่ยเราก็ไปใกล้ๆจั่งซี้เราก็ได้ใช้สามล้อถีบแม่นบ่มันก็ประหยัดลงกว่ากันจั่งซี้นะ
ช่วงระยะที่ผ่านมาหลายๆจังหวัดที่เป็นเมืองท่องเที่ยวก็ได้รณรงค์ให้สามล้อถีบกลับมาให้บริการมากขึ้นกว่าเดิม รวมทั้งการประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศจากเครื่องยนต์ประเภทต่างๆ โดยการฟื้นฟูทางเลือกของการสัญจรสาธารณะในรูปแบบพาหนะที่ไม่ใช้เครื่องยนต์เช่นสามล้อถีบให้ดำรงวิถีอาชีพสามล้อถีบซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานคู่เมืองอุดรธานีให้คงอยู่ไปตลอด กระตุ้นเตือนชาวเมืองถึงการตระหนักร่วมในภารกิจลดภาวะโลกร้อนด้วยการเชื่อมโยงวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงในการเปลี่ยนมาสัญจรด้วยสามล้อถีบซึ่งเป็นการลดรายจ่ายพลังงานน้ำมันและยังเป็นการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับทางรายการของเราก็ขอแสดงความยินดีอย่างแรงนะครับ ที่โล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณพิธีกรดีเด่นงานนี้คงไม่พ้นมือของโทนี่พิธีกรรายการของเราแน่นอนครับก็ดูสิครับว่า ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจขนาดนี้ถ้าพลาดก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โหคุณพ่อครับ โอ้โห ปั่นจากตลาดเทศบาล2มาถึงหนองประจักษ์นี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ครับ
กว่าจะได้เงินแต่ละบาทคุณพ่อโอ้โห
โอ้เหนื่อย
ผมรู้แล้วนะฮะว่าอาชีพสำล้อนี่มัน จะได้เงินแต่ละบาทนี่มันลำบากขนาดไหนครับคุณพ่อครับ
ลำบากจริงๆอ่ะตัวก็จะได้เงิน
ใช่ไหมครับคุณพ่อ คุณพ่อครับ ระยะทางที่คุณพ่อเคยปั่นที่ลูกค้านะครับ เขาใช้บริการของคุณพ่อเนี่ยปั่นถีบไปไกลถึงขนาดไหนครับ
ถึงลังสีนาเราก็ถึงบ้านทอนเราก็ ตลาดหนองบัวหอดบิ๊กซีคนเราก็ไปใกล้ไป
บิ๊กซีเข้าไปว่า
ครับ
บิ๊กซีนู่นนะฮะ ทางไปสกล
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
แมคโครแม่นยังเอาไปเบิดละ
แสดงว่าคุณพ่อต้องแข็งแรงมาก ราคาคุณพ่อฮะราคาสำล้อถีบตอนนี้นะครับใน อุดรเนี่ยเริ่มต้นที่ อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณพ่อครับ
ไปที่ไหน
เอานี้กัน ไปที่ สมมติว่าอยู่ตลาดเทศบาล2นะครับ ไปที่รังสีนาพ่อ
40 บาท50 บาทเนี่ย
40 บาท50 บาทเอง
ครับ
โอ้โหถูกมากครับ คุณพ่อครับแล้ว จาก ประสบการณ์ที่คุณพ่อเคยปั่นสำล้อถีบมาเนี่ยนะครับคุณพ่อครับ เคยประสบอุบัติเหตุบ้างไหมครับ
ลางเทียกันรถส้นก็มี
รถชนก็มี
ครับ
เคยได้ราคาสูงสุดที่คุณพ่อเคยปั่นมา เท่าไหร่ครับคุณพ่อครับ
สูงสุด
สูงสุดครับราคาที่คุณพ่อเคยได้ อย่างเจอคนใจดีหน่อยครับคุณพ่อครับ
มีฝรั่งให้ที่หนึ่งให้1,000
ฝรั่งให้1,000โอ้โหถือว่าโชคดีมากนะครับวัยรุ่นไปไหนกันคุณพ่อ
คนหนึ่งไม่ เขาไม่มา
เขาไม่มาทำแล้ว
ครับ
ส่วนมากคนแก่ๆคนเฒ่าๆนี่แหละอายุตั้งแต่ 40-50 ปีขึ้นไปถึงจะมาทำแบบนี้นะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อมากนะครับ ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ คุณผู้ชมครับ การเดินทางนั้นนะครับมีหลากหลายวิธี แล้วก็มีหลายหลากพาหนะที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณผู้ชมนั้นจะไปถึงนะครับสามล้อถีบนั้นถือว่าอยู่คู่คนไทยมาตลอดอายุคนครับอยากให้ผู้ชมนั้นอนุรักษ์สามล้อถีบไว้นะครับ คุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับกับรายการสัมมะปินะครับเป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่คุณอยากจะรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของคนต่างๆอาหารการกินศิลปะวัฒนธรรม ไม่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอุดรธานีครับคุณผู้ชมหากต้องการแนะนำรายการนะครับก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอาทิตย์ พรหมกูลเพราะทีมงานต้องลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ